สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการเปิดคลื่นคุยข่าวค่ะพบกันเป็นประจำในช่วงเวลาเย็นๆแบบนี้นะคะวันนี้คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันยาตาวีมินวรณัฐฐากูลค่ะนำเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจมาฝากคุณผู้ฟังเหมือนเช่นเคยในเรื่องแรกนะคะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการปิดช่องนำเข้าสินค้าไม่ได้มาตรฐานนะคะซึ่งตรงนี้ก็เป็นเรื่องราวของทางกรมศุลกากรค่ะเป็นการเปิดเผยของนายเอกนัฏพร้อมพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมได้เปิดเผยว่ากระทรวงอุตสาหกรรมเดินหน้ามาตรการป้องกันการนำเข้าสินค้าไม่ได้มาตรฐานเพื่อปกป้องอุตสาหกรรมไทยโดยได้มีการบูรณาการความร่วมมือกับทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องโดยล่าสุดนั้นได้สั่งให้สำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมหรือว่าสมอ.ร่วมกับกรมศุลกากรปิดช่องทางการนำเข้าสินค้าที่สมอ.ควบคุมที่นำเข้ามาโดยไม่ได้มีวัตถุประสงค์เพื่อการจำหน่ายและไม่เกินจำนวนที่กำหนดหรือ Exempt 5 ค่ะตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2567 ที่ผ่านมานะคะเพื่อป้องกันการลักลอบนำเข้าสินค้าไม่ได้มาตรฐานค่ะนอกจากนี้ยังได้เร่งรัดให้สมอ.หารือกับกองบังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือว่าบช.สอท.ค่ะรวมไปถึงสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคหรือสคบ.เพื่อยกระดับการบังคับใช้กฎหมายในการป้องกันและปราบปรามสินค้าไม่ได้มาตรฐานตั้งแต่การนำเข้าผลิตและจำหน่ายให้ถึงมือประชาชนด้วยความปลอดภัยซึ่งก็เป็นไปตามนโยบายที่ได้มอบให้กับหน่วยงานในสังกัดเดินหน้าปฏิรูปอุตสาหกรรมไทยเพื่อรับโอกาสใหม่ที่เกิดขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงของโลกนะคะด้านของนายวันชัยพนมชัยเลขาธิการสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมหรือสมอ.ก็ได้กล่าวนะคะว่าสมอ.นั้นได้ร่วมกับกรมศุลกากรปิดช่องทาง Exempt 5 และก็เปิดเป็นศูนย์เฉพาะกิจรับแจ้งการนำเข้าตั้งแต่เมื่อวันที่ 1 ตุลาคม 2567 เป็นต้นมาซึ่งเดิมนั้น Exempt 5 นะคะเป็นช่องทางที่อาจมีผู้นำเข้าอาศัยช่องว่างดังกล่าวลักลอบนำสินค้าที่ไม่ได้มาตรฐานเข้ามาในประเทศจึงต้องทำการปิดช่องทางนี้และก็เปิดให้มายื่นขอบริการผ่านทางช่องทาง National Single Window หรือว่า NSW แทนค่ะทั้งนี้นะคะหากประสงค์จะนำเข้าสินค้าควบคุมทั้ง 144 รายการ ไม่ว่าจะเพื่อวัตถุประสงค์อื่นใด หรือนำเข้ามาจำนวนเพียงไม่กี่ชิ้นก็ตาม จะต้องมีการยื่นคำขอผ่านระบบ NSW เพื่อแจ้งข้อมูลการนำเข้ากับสมอ.ทุกกรณี ไม่มีข้อยกเว้นนะคะ ส่วนที่ฝ่าฝืนกฎหมายลักลอบนำสินค้าไม่ได้มาตรฐานเข้ามาจำหน่ายไม่ว่าจะเป็นช่องทางใด หากว่าตรวจพบค่ะ สมอ.ก็จะดำเนินการทางกฎหมายอย่างถึงที่สุด โดยมีโทษจำคุกนะคะ ไม่เกิน 2 ปี ปรับไม่เกิน 2 ล้านบาท หรือทั้งจำทั้งปรับค่ะ เพื่อเป็นการคุ้มครองความปลอดภัยของพี่น้องประชาชน และก็ปกป้องอุตสาหกรรมภายในประเทศ สำหรับคำแนะนำนะคะสำหรับพี่น้องประชาชนในการเลือกซื้อสินค้า ก็ให้สังเกตที่มีเครื่องหมายมอก.คู่กับ QR Code ที่แสดงข้อมูลผู้ประกอบการที่ได้รับการอนุญาตอย่างถูกต้อง อย่าดูที่ราคาถูกเพียงอย่างเดียวค่ะ อาจจะได้สินค้าที่ด้อยคุณภาพก็ได้นะคะ ก็ถือว่าเป็นการบูรณาการร่วมกันนะคะของสองฝ่ายในการที่ดูแลเกี่ยวกับสินค้าต่างๆค่ะที่เรานั้นได้ซื้อหามาใช้ค่ะ แต่ว่าอาจจะได้สินค้าที่ไม่ตรงปกก็คือไม่ได้เหมือนกับที่เราเห็นเอาไว้ที่เขาได้โชว์ให้เราเห็นนะคะ แล้วก็อาจจะไม่ได้มาตรฐานด้วย ดังนั้นในการบูรณาการร่วมกันแบบนี้นะคะ ก็จะทำให้เราได้มีช่องทางการตรวจสอบมากยิ่งขึ้นก่อนที่จะถึงมือผู้บริโภคที่เป็นประชาชนอย่างเราๆเนี่ยแหละค่ะ มากันอีกเรื่องนึงนะคะ ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับมังคุดไทย เขาบอกว่าครองแชมป์ส่งออกอันดับหนึ่งของโลกเลยนะคะ โดยส่งออกไปจีนมากที่สุดมีสัดส่วนมากกว่า 90% ค่ะ แต่ก็ต้องจับตาดูประเทศอินโดนีเซียที่เริ่มเบียดเข้ามานะคะ แล้วก็ล่าสุดนั้นจีนเองก็ยังอนุญาตให้ทั้งสองประเทศเนี่ยนำเข้าเหมือนๆกันด้วยนะคะ ดังนั้นเราก็ต้องยกระดับในการผลิตให้เหนือชั้นกว่าเดิม รวมถึงพัฒนาคุณภาพด้วยค่ะ นายพูนพงษ์ นัยนาภากร ผู้อำนวยการสำนักงานนโยบายและยุทธศาสตร์การค้าหรือว่าสนค.กระทรวงพาณิชย์ก็ได้เปิดเผยค่ะว่าสนค.ได้วิเคราะห์การส่งออกมังคุดของประเทศไทยพบว่ายังคงขยายตัวได้อย่างต่อเนื่อง โดยเป็นผลไม้ที่ไทยนั้นครองตำแหน่งผู้นำการส่งออกอันดับหนึ่งของโลกค่ะ โดยไทยส่งออกผลไม้สดและก็แปรรูปเป็นสัดส่วน 91% ของผลผลิตมังคุดทั้งประเทศ และบริโภคในประเทศ 9% และตลาดส่งออกสำคัญก็คือจีนค่ะ มีสัดส่วนการส่งออกมากกว่า 90% ของมูลค่าการส่งออกมังคุดทั้งหมดของประเทศไทย เพราะมังคุดไทยนั้นเป็นที่ชื่นชอบ แล้วก็มีชื่อเสียงด้านรสชาติที่อร่อย โดยในช่วง 8 เดือนของปี 2567 นะคะ ก็คือเดือนมกราคมจนถึงสิงหาคม ประเทศไทยนั้นส่งออกมังคุดไปแล้วค่ะ ทั้งหมด 247,274.83 ตันค่ะ เพิ่มขึ้นถึง 25.6% เป็นมูลค่านะคะ 527.28 ล้านเหรียญสหรัฐหรือประมาณ 15,425 ล้านบาทด้วยกันค่ะเพิ่มมา 2% ค่ะโดยตลาดส่งออกมังคุดที่สำคัญของประเทศไทยนะคะ5อันดับแรกก็คือจีนสัดส่วนอยู่ที่ 90.83% ค่ะเวียดนามสัดส่วนอยู่ที่ 5.09% เกาหลีใต้สัดส่วนอยู่ที่ 1.68% สหรัฐอเมริกานะคะสัดส่วนอยู่ที่ 0.51% กัมพูชาสัดส่วนอยู่ที่ 0.33% ส่วนในปี 2566 นะคะส่งออกปริมาณ 248,612.25 ตันเพิ่มขึ้น 20.8% เป็นมูลค่า 502.24 ล้านเหรียญสหรัฐนะคะหรือ 17,192.32 ล้านบาทด้วยกันเพิ่มขึ้น 25.6% โดยตลาดหลักก็คือจีนเวียดนามฮ่องกงเกาหลีใต้และก็สหรัฐอเมริกาค่ะสัดส่วนก็คิดเป็นนะคะ 93.73% 3.33% 0.69% และก็ 0.59% รวมไปถึง 0.29% ตามลำดับค่ะทั้งนี้นะคะคุณผู้ฟังคะหากดูเฉพาะการนำเข้าของมังคุดในประเทศจีนก็จะพบว่าจีนนั้นนำเข้ามังคุดเป็นมูลค่า 730.41 ล้านเหรียญสหรัฐเพิ่มขึ้น 16.2% โดยนำเข้าจากไทยนะคะเป็นอันดับ1ค่ะสัดส่วน 85.07% แล้วตามติดๆด้วยอินโดนีเซียนะคะสัดส่วน 14.91% และก็มาเลเซียค่ะสัดส่วน 0.01% ซึ่งมูลค่าที่นำเข้าจากไทยนั้นก็เพิ่มขึ้นแต่ว่าสัดส่วนลดลงเล็กน้อยค่ะในขณะที่มูลค่าและสัดส่วนการนำเข้าจากประเทศอินโดนีเซียนั้นเพิ่มขึ้นทำให้ไทยนั้นจำเป็นต้องรักษาคุณภาพและก็ต้องมีการยกระดับการผลิตกระจายความเสี่ยงจากการพึ่งพาตลาดเดียวนะคะและล่าสุดจีนนั้นก็ยังอนุญาตให้นำเข้ามังคุดได้อีก2ประเทศนั่นก็คือเวียดนามและก็เมียนมาค่ะซึ่งก็จะถือว่าเป็นคู่แข่งที่สำคัญของประเทศไทยในอนาคตนะคะ นายพูนพงษ์ได้กล่าวต่อค่ะว่ามังคุดนั้นเป็นผลไม้ส่งออกที่มีศักยภาพของไทยแต่ว่าที่ผ่านมาไทยนั้นพึ่งพาตลาดจีนเป็นหลักและปัจจุบันไทยก็มีคู่แข่งเพิ่มขึ้นจึงต้องเดินหน้าอย่างเต็มที่ในทุกมิติเริ่มจากการยกระดับมาตรฐานการผลิตให้เหนือชั้นกว่าเดิมต้องผลิตให้ได้คุณภาพเพื่อสามารถส่งออกได้เนื่องจากผลผลิตมังคุดทั้งประเทศจะใช้บริโภคภายในประเทศเพียงแค่ 9% เท่านั้นนะคะและต้องให้ความสำคัญกับการใช้เทคโนโลยีการจัดการหลังการเก็บเกี่ยวและการยืดอายุการเก็บรักษาให้นานขึ้นด้วยค่ะ นอกจากนี้ก็จะต้องดึงดูดผู้บริโภคด้วยการสร้างเอกลักษณ์และก็จุดเด่นเฉพาะตัวของมังคุดไทยผ่านการจดทะเบียนสินค้าสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือว่า GI ที่สะท้อนถึงแหล่งผลิตที่เฉพาะเจาะจงจะช่วยยกระดับและก็สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าโดยปัจจุบันค่ะมีมังคุด GI ได้แก่มังคุดในวงระนองมังคุดเขาคีรีวงศ์และก็มังคุดทิพย์พังงา และยังมีการเน้นโปรโมทสินค้าอย่างมังคุดแท่งนะคะ หรือเราเรียกกันมังคุดเสียบไม้เนี่ยแหละค่ะ รวมไปถึงการบุกตลาดแปรรูปใหม่ๆ เช่น มังคุดกวนไร้น้ำตาล ขนมไส้มังคุด มังคุดอบกรอบไม่ทอด ไอศกรีมนะคะ ขนมและก็น้ำมังคุด รวมทั้งเปลือกและเมล็ดค่ะ ที่สามารถนำไปใช้ในอาหาร แล้วก็เครื่องสำอาง แล้วก็ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารต่างๆ ซึ่งก็เป็นสินค้าเทรนรักสุขภาพค่ะ ก็จะเป็นอีกทางนึงนะคะ ที่จะช่วยพยุงไม่ให้ราคานั้นตกต่ำ แล้วก็เปิดโอกาสให้มีการสร้างผลิตภัณฑ์แปลกใหม่ที่ตรงใจกับกลุ่มเป้าหมาย ซึ่งจะช่วยเพิ่มโอกาสใหม่ในการขยายตลาดด้วย แล้วก็ยังเป็นการลดความเสี่ยงจากการพึ่งพาตลาดหลักมากเกินไปค่ะ ในขณะเดียวกันก็จะต้องเพิ่มช่องทางการจำหน่ายให้มีความหลากหลายมากยิ่งขึ้น ตั้งแต่ร้านขายของฝากคาเฟ่ร้านอาหารไปจนถึงแพลตฟอร์มออนไลน์ และก็การแสวงหาพันธมิตรทางธุรกิจ โดยเฉพาะร้านค้าท้องถิ่นที่พร้อมจะร่วมทำการตลาด แล้วก็ยกระดับการโปรโมทสินค้าผ่านสื่อออนไลน์และสื่อโซเชียลมีเดีย ซึ่งช่วยส่งเสริมให้มังคุดไทยสามารถกระจายเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้อย่างกว้างขวาง แล้วก็มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นค่ะ ก็เป็นสิ่งที่เรียกได้ว่าขึ้นชื่อนะคะ ไม่แพ้กับทุเรียนเลยสำหรับมังคุดไทย แล้วก็ทำได้หลายอย่างมากนะคะ อย่างที่บอกเปลือกเนี่ยก็สามารถที่จะไปทำเครื่องสำอางได้ด้วยนะคะ ตัวมังคุดเองก็มีรสชาติที่ดี แล้วก็เป็นผลไม้ที่ค่อนข้างจะ Amazing สำหรับฝรั่งที่เขาทาน แต่ว่าอาจจะไม่เท่ากับคนจีนที่อาจจะมีตำรับตำราบ่งบอกไว้ว่าเป็นยาชั้นดีนะคะ แต่ว่าประเทศเขาอย่างที่บอกว่าในหลายๆพื้นที่อาจจะยังปลูกไม่ได้ ถ้าเมื่อใดที่เขาปลูกได้เขาก็ไม่พึ่งพาเราอะค่ะ แต่ว่าประเทศเขายังจะต้องมีเรื่องของหิมะตกอะไรทำนองนี้นะคะ แต่ในประเทศไทยเนี่ยเราจะเป็นสภาพอากาศร้อนชื้น ก็เลยทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะปลูกได้แล้วก็รสชาติดีด้วยนะคะ ปลูกได้ไม่ได้หมายความว่าจะดีไปทั้งหมด เพราะว่ารสชาติอาจจะดีไม่เท่านะคะ หลายๆประเทศเอาทุเรียนไปปลูก แต่ว่าปรากฏว่าปลูกได้มีลูกเยอะด้วยนะคะ เนื้อก็เยอะด้วยเหมือนกัน แต่รสชาติไม่ได้ รสชาติแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงค่ะ หลายสิ่งดิฉันเคยกินผลไม้ต่างประเทศที่เป็นผลไม้ในประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นแตงโมสับปะรดนะคะ ของเราอร่อยหวานชื่นใจค่ะ แล้วก็เป็นหวานแบบธรรมชาติไม่ได้เติมแต่งเอา ดังนั้นแล้วมังคุดเองก็เหมือนกันค่ะ เราก็จะต้องปรับตามโลกที่เปลี่ยนไป แต่ยังคงความเป็นมังคุดของไทยเอาไว้นะคะ ก็จะสู้กับทางประเทศของอินโดนีเซียได้นะคะ ตอนนี้เราก็ต้องทำให้ของเรานั้นเป็น signature ที่ดีที่สุด จะได้มีการขายมีมูลค่าทางตลาดเพิ่มขึ้นนั่นเองค่ะ มาปิดท้ายข่าวนี้กันนะคะ คือทางสวนดุสิตโพลก็ได้มีการเผยถึงกลุ่มเปราะบางที่ได้เงินหมื่นนะคะ ก็นำมาใช้ซื้อของกินของใช้บรรเทาภาระการเงินได้มากค่ะ เขาก็บอกว่าน่าจะกระตุ้นเศรษฐกิจได้พอสมควรนะคะ สวนดุสิตโพลมหาวิทยาลัยสวนดุสิตสำรวจความคิดเห็นต่อนโยบายแจกเงิน 10,000 บาทระหว่างวันที่ 1-4 ตุลาคม 2567 โดยกลุ่มตัวอย่างเป็นกลุ่มเปราะบางผู้ได้รับเงินแล้วจำนวน 845 คน โดยเป็นการสำรวจทางภาคสนาม พบว่าสถานะทางการเงินของกลุ่มตัวอย่างนะคะ ส่วนใหญ่มีเงินไม่พอใช้และก็มีหนี้ร้อยละ 46.75 ค่ะ จากเงินที่ได้รับก็ได้นำไปใช้ซื้อของกินของใช้ร้อยละ 47 โดยมองว่านโยบายนี้ช่วยบรรเทาภาระการเงินได้มากนะคะ เป็นร้อยละ 57.75 ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจได้พอสมควรร้อยละ 53.61 ส่งผลให้ค่อนข้างเชื่อมั่นนะคะ ต่อการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจของรัฐบาลร้อยละ 50.65 อยากให้รัฐบาลนั้นมีนโยบายช่วยเหลือประชาชนเพิ่ม คือการเพิ่มเงินเดือนนะคะ ค่าจ้างสร้างงานสร้างอาชีพร้อยละ 31.70 ค่ะ ทั้งนี้นะคะ จากนโยบายการแจกเงินกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลจำนวน 10,000 บาท ทำให้รู้สึกชื่นชอบพรรคเพื่อไทยเพิ่มขึ้นร้อยละ 65.70 ค่ะ นางสาวพรพันธ์บัวทองนะคะ ประธานสวนดุสิตโพลนะคะ ได้ระบุค่ะว่าผลสำรวจชี้ว่านโยบายแจกเงินกระตุ้นเศรษฐกิจ 10,000 บาทนั้น ช่วยบรรเทาภาระทางการเงินได้ และก็ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจได้ในระดับหนึ่ง โดยเงินส่วนใหญ่ถูกนำไปใช้ซื้อของกินของใช้ที่จำเป็น และก็ชำระหนี้สิน โดยมีจำนวนไม่มากนะคะ ที่นำไปลงทุนต่อยอด แม้ว่าจะเห็นว่านโยบายนี้ช่วยเศรษฐกิจและเพิ่มความเชื่อมั่นที่มีต่อรัฐบาลเพื่อไทย แต่ประชาชนยังคงต้องการเพิ่มค่าจ้างนะคะ การจ้างงาน การสร้างอาชีพ ซึ่งจะช่วยแก้ปัญหาของประชาชนได้อย่างแท้จริงค่ะ ก็เป็นผลสำรวจจากกลุ่มคน 845 คนนะคะ หลายๆคนอาจจะแบบค้านในใจนู่นนี่นั่นนะคะ ว่ามันไม่น่าจะใช่แต่แค่เป็นกลุ่มตัวอย่างเท่านั้นนะคะ ที่เขาได้ทำการสำรวจมาดังนั้นแล้ว ใช่ไม่ใช่ก็ค่อยไปวัดกันอีกทีนึง แต่เชื่อได้ว่าคนที่เขาไม่มีอะค่ะ แล้วเขาได้เงิน 10,000 บาท ก็ค่อนข้างที่จะเป็นตัวเลขที่สูงสำหรับเขา แล้วก็อาจจะเป็นตัวเลขที่ทำให้เขานั้นปลดหนี้สินได้นะคะ ดังนั้นเงินจะมากจะน้อยนะคะ สำหรับเราไม่ต้องไปวิจารณ์ค่ะ แต่สำหรับคนที่เขาจำเป็นต้องใช้เขาได้ใช้จริงๆ แต่ใครที่ได้ไปแล้วใช้ไม่เป็นประโยชน์ อันนี้ก็ช่วยอะไรไม่ได้แล้วนะคะ เอาละค่ะ ปิดท้ายรายการวันนี้นะคะ ด้วยบทเพลงตามรอยความดี โดยคณะกรรมการฝ่ายประชาสัมพันธ์งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ ดิฉันยาตาวีมินวรณัฐากูล ลาคุณผู้ฟังไปก่อนค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ
จากต้นไม้ต้นหนึ่งที่ใครคนหนึ่งเคยปลูกไว้ วันนี้ได้เติบใหญ่ ออกผล
แต่เคยรู้บ้างไหมว่ายังมีใครอีกคน ที่ยังคงรดน้ำพรวนดินทุกคืนวัน
เฝ้าคอยก้าวตามรอยความดีเรื่อยไป ไม่ว่าใครจะเห็นหรือไม่ไม่สำคัญ
ไม่เคยละทิ้งที่เคยตั้งปณิธานจะสืบสานรักษาต่อยอดต่อไป
และหากสองมือส่งต่อให้อีกร้อยมือจับมือ60 ล้านมือร่วมมือให้เป็นหนึ่งใจ
ต้นไม้ก็คงสวยงามเติบโตมั่นคงยิ่งใหญ่สมพระทัยในหลวงของเรา
และใต้ธงไตรรงค์ของไทยที่ยังร่มเย็นดีอย่างนี้ ก็เพราะมีจุดเหนี่ยวดวงใจ ถ้าลองมองให้ซึ้งค่อยๆดูจะเข้าใจว่าใครยังยืนเคียงข้างคนไทยทุกๆคน
เฝ้าคอยก้าวตาม รอยความดีเรื่อยไป ไม่ว่าใครจะเห็นหรือไม่ไม่สำคัญ
ไม่เคยละทิ้ง ที่เคยตั้งปณิธานจะสืบสานรักษาต่อยอดต่อไป
และหากสองมือส่งต่อให้อีกร้อยมือจับมือ60 ล้านมือร่วมมือให้เป็นหนึ่งใจ ต้นไม้ก็คงสวยงามเติบโตมั่นคงยิ่งใหญ่สมพระทัยในหลวงของเรา พวกเราต่างคนพร้อมใจโน้มถวายพระพ ให้พระองค์ ทรงพระเจริญ
และหากสองมือส่งต่อให้อีกร้อยมือจับมือ60 ล้านมือร่วมมือให้เป็นหนึ่งใจ
ต้นไม้ก็คงสวยงามเติบโตมั่นคงยิ่งใหญ่สมพระทัยในหลวงของเรา